นานแล้วค่อยๆเติมอีกน,น,นั่นมาใช่เพราะว่าเราแม่นคอร์ดแล้วไงกา,าใ,ใส่ลูกเล่นขึ้ไนไปใช่เพรอาอเราแม่นคอร์ดแล้วไนงะถ้าเราไม่แม่นคอร์ดก็จับ เล่นเล่นรวมเล่นไ,ไม่ได้นเส่นต้องต้องตอง้ตองสีอย่างงี้ต<ๆ>ีไม่ไมมต้องเบิ้นหรอกตีธรรมดานย่า<ๆ>ก็ได้ถ้ามีกีตาร์สองตัวกองมันจะเข้ากับองเลก็ได้ คนตีงี้อกติงี้แต่อีกคนมาตีอืมมันจะท่อมจังหวะหลายขาดแก่นะขาดจะม,มากันเลยประมาณนั้นอ่าเพลงที่ส่งไปมึงก็อ๋อแล้ว,ลย,นะวยูทูบอะไรเฮ้ยเราลงยูทูบเราได้อะไดได้ด้วยนะเอะเอ,เอ,เอวันนี้ไปทำง,งานก็ตกก็ถ่ายสร้างทางลงเลยได้เลยได้ View, view. คนติดตามเราเกือบสี่พันแล้วนะคนติดตามเราสี่พันะ,นะคนเข้าแค่คนเข้ามาดูเฉยๆที่ได้ตังค์เหมือนกับไอ้นี่ยังี้บล็อกยูทูบเบอร์อ่ะที่แต่นี่โถโถ่ตั้งแต่แรกแล้วนะมันก็เลยง่ายหน่อยนะตลาดนี่พวกตอนนี้มันเลยแต่ได้มันจะโอมน,นมปแจกใช่ไหมล่ะเราจะได้แบบยเี้ยยังไงนะนคิวเดียวอะ เราก็ใส่อะไร,ไรคลิปเราใส่หลายคลิปมันก็เลยไม่เหมือนคลิปเดียวไม่หไ,ไม่เหมือนไม่เหมือนคลิปเดียวมันก็เหมือนพวกทิกตเตอแหละอ่ะง่ายๆคนเข้าไปดูอ่ะคนเข้าไปกดถูกใจอ่ะมันจะได้ยอดวิวอ่ะแล้ยิ่งจำนวนเยอะมันก็จะนั่นไงแต่ถ้าอย่างอย่างเนี้ยเราก็ต้องไปขัดถ้าอย่างถ้ามีเสียงเพลงที่เป็นเนื้อร้องอะเราก็จะไม่ลงถ้าอย่างเตลแเตลหรือสอนอย่างเงี้ยไม่ลงได้แต่ถ้าถ้าเราจะเอาเป็นแบบคอปเปอร์พวกอะไรอย่างนั้นอ่ะ ก็ได้แต่เราก็ไปซื้อลิขสิทธิ์อ่ะคุ้มคุ้มว่าคุ้มไม่ถึงว่าเราได้รายได้เยอะแต่ว่าเราเสียค่าลิขสิทธิ์มันเราก็คำนวณดูมันคุ้ม่วนพิมอดตีกลองเขาเพิ่งจะเข้าปฏิสีนะเขาเพิ่งจะตีนลยนะแค่บอกเทคนิคเขาแค่นั้นเองไม่ต้องทฤษฎีเราเราเราเอาเทคนิคใส่ให้เลยแค่นั้นไอ้ไอ้เอ้พิมอดตีใช่ไหมแค่นั้นผมเหมไม่ได้ดูพี่ผมไม่ได้เข้าไปเลยพี่ หร้อเขาตีได้ป่ะล่ะได้นะเขสั่งของผมอยู่นี่ผมอยู่ผมอยู่ห้องแรกห้องหนึ่งก็พี่ก็รู้อยู่เขาขอให้ผมไปยุ่เหมือนหม่งจับหม่งน่าจะเป็นพงแหวงรู้คือเขาเขาจะทำนองไงถูกต้องครับอันนี้เลยก็เป็นคอร์ดเป็นอย่างที่บอกครับพรสว่างกับพรแสวงมันไม่เหมือนกันไงมือนคนกันอย่างที่บอกครับพรสว่างเขาอาจจะมีแต่นันที่จะหม่งกลับไป ไม่เล่นเลยแต่แบงค์เล่นทุกวันแบงค์อาจ<บ>จะเล่นอ,อยู่ก่งกว่าเขาอะแบงค์อาจจะเก่งกว่าเขานะ <laughs> เขมีมีเมื่านจ่ายออกมามาคุยกับมันหลายเดือนแล้ก็ยังไม่ไปยังไงก็จะมาถามเทคนิคไงถามเทคนิคว่าทำยังไงให้เขาเป็นใครคนนี่แหละเขารู้จักกันเะนี่ย <laughs> ที่เรียนดนตร